สวัสดีค่ะทุกคน ป้าชากาแฟนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูสูตรถุงกระดาษนะคะทุกคน ทำเมนูชาเขียวชาไทยสูตรถุงกระดาษและเมนูแก้ว22ออนนี่มันมีหลายช่องแล้วเนาะที่ทำให้เราดูนะคะ ทีนี้เมนูสูตรถุงกระดาษนี่มันเป็นเมนูที่มีในร้านได้จะดีนะคะเพื่อนๆมันขายดีนะคะ ขายดี ถ้าเอาจริงๆร้านป้านี่ถุงกระดาษขายดีกว่าแก้วนะคะ ตอนนี้เพราะว่าถุงกระดาษเนี่ย ราคามันก็ไม่สูงมากนะคะ สำหรับทั่วๆไปตอนนี้ก็คืออยู่ที่30 35ขึ้นอยู่กับเมนูด้วยนะคะเพื่อนๆเมนูไหนที่มันวัตถุดิบที่มันแพงๆหน่อยเราก็ปรับราคาได้5 บาท 10 บาทก็ว่ากันไปนะจ๊ะแต่ของป้านี่เดี๋ยววันนี้เรายังอยู่ในราคา30 บาทอยู่นะคะ ของป้า มีไว้ติดร้านนะคะเพื่อนๆขายดีมากเมนูถุงกระดาษเพราะว่าถุงกระดาษเนี่ย มันจะเก็บความเย็นได้นานนะคะ แล้วก็น้ำแข็งละลายช้าอยู่ได้ทั้งวันนะคะเพื่อนๆ แล้วสูตรถุงกระดาษเราจะเพิ่มสูตรนะคะ จากแก้ว 22 ออนป้าไม่ได้ใช้สูตรเดียวกันกับแก้ว 22 ออนนะคะ เรามีสูตรถุงกระดาษต่างหาก เราจะต้องเพิ่มสูตรเพิ่มวัตถุดิบนะคะ ทุกคน วันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยชาไทยถุงกระดาษนะคะ แบบถุงต่อถุงเลยนะคะ ทุกคน ปกติป้าชงป้าจะใช้เบสชาในการชงใช่ไหมคะที่เห็นป้าในคลิปขาย แต่วันนี้เราจะมาทำแบบถุงต่อถุงให้ดูเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยจ้า
อันดับแรกเลยนะคะ ทุกคนเราจะต้องลวกถุงกรองก่อนเลยนะจ๊ะเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติของการชงชานะคะเพื่อนๆครั้งแรกที่ใช้เราต้องลวกถุงกรองก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ ลดกลิ่นอับชื้น ไม่งั้นเดี๋ยวถ้ามันอับมันชื้นนะกลิ่นมันจะปนกับชาทำให้ชาเรากลิ่นไม่หอมนะคะ ทุกคน ผงชาไทยใบชาไทยนะคะ ป้าใช้ของใบชาตรามือ2 ช้อนโต๊ะครึ่งพอดีพอดีนะคะเพื่อนๆไม่ต้องพูนนะคะ แค่นี้ก็ถือว่าเข้มข้นมากแล้วเนาะใช้น้ำร้อนอยู่ที่ 180 ml ในการชงสกัดชานะคะเพื่อนๆกรองกลับไปกลับมาสัก 5-6 รอบเหมือนปกตินะคะกรองเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะแช่ชาทิ้งไว้ในระหว่างที่เราเตรียมส่วนผสมนะคะทุกคน ใครใช้ชาอะไรก็ใช้ชานั้นนะคะเพื่อนๆไม่ต้องไปหาเปลี่ยนนะคะ เราใช้ชาเราแล้วเราก็ปรับใช้กันเอา ความหวานก็ไปปรับใช้กันเอานะคะ ทุกคนของป้าเนี่ยเป็นสูตรหวานเพราะลูกค้าป้าที่ร้านกินหวานนะคะ ใครกินหวานน้อยกว่านี้ก็ไปปรับลดกันเอานะคะ ตามความชอบ ส่วนผสมอันดับแรกนะคะ ครีมเทียม 1 ช้อนโต๊ะพอดี น้ำตาลทราย 3 ช้อนโต๊ะพอดีพอดีนะคะ ไม่พูนนะจ๊ะทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวจะหวานไปเนาะ ขนาดนี้ป้าก็ยังว่าหวานนะ เพราะว่าป้าก็ไม่ได้กินหวานมากมาย นมข้นหวาน 30 ml นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ลูกค้าที่ร้านกินนะคะ เพราะฉะนั้นสูตรเราร้านเราทำเลของเราลูกค้าแบบกินแบบไหนเราไปปรับเอานะคะทุกคน ใส่นมข้นจืดนมข้นหวาน 30 ml นะคะ เสร็จแล้วใส่น้ำชาให้ได้ที่ 180 ml ตีทุกอย่างให้ละลายดีเข้ากันนะคะ ตีทุกอย่างให้ละลายแล้วก็คนให้เข้ากันดี พูดผิดพูดถูกเด้อเพื่อนๆเด้อด่วนนะคะ ป้าใช้เครื่องตีฟองช่วยนะคะ เพราะว่าป้าขี้เกียจคน น้ำตาลมันละลายช้าเนาะ ใช้เครื่องตีฟองช่วยน้ำตาลละลายเร็วหน่อยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเรียบร้อยทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วเราเติมนมข้นจืดเข้าไปอีก 30 ml มันจะได้เกือบเต็มแก้วพอดีนะคะ อยู่ที่ประมาณ 220-250 ml นะคะ แก้วนี้ ถ้าล้นๆหน่อยก็อยู่ที่ 250 นะคะ เมนูถุงกระดาษทุกอย่างจะต้องเยอะนะคะเพื่อนๆ เพราะถุงกระดาษเนี่ยเราใช้ถุง 7x11 น้ำแข็งเกือบเต็มถุง ปริมาณน้ำแข็งมันเยอะนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราชงแบบว่าเป็นสูตรปกติหรือว่าเจือจางกว่านี้เวลาน้ำแข็งละลายแล้วน้ำมันจะจืดนะคะ เพราะลูกค้าบางคน เขาถือซื้อแล้วเขาไม่ได้กินทันที บางทีเขาไปกินที่ทำงานเขาไปกินที่บ้าน ซื้อไปฝากกันกว่าจะได้กินนะคะ เพื่อนๆเรากะว่าน้ำแข็งละลายสักส่วนหนึ่งนี้มันก็จะกำลังพอดีนะคะ ยังไม่จืดไป เสร็จเรียบร้อยค่ะเทใส่ถุงแล้วก็ราดด้วยนมข้นจืดอีกทีนึงนะคะ ใครจะราดหรือไม่ราดก็ได้นะคะ ทุกคน เมนูชาไทยถุงกระดาษ ขาย 30 บาทนะคะ ของป้าแต่ตอนนี้วัตถุดิบของขึ้นราคาอะไรๆก็จะขึ้นราคานะคะ เพื่อนๆสามารถขายที่ 30-35 ได้เลยนะคะ แล้วแต่พื้นที่เนาะอย่างของป้าวัตถุดิบป้ายังหาซื้อบางอย่างมันก็ยังไม่แพงนะคะ มันหาได้ง่ายเพราะว่ามันอยู่ในโซนของตลาด เราไม่ต้องเข้าเมืองไกลๆมาซื้อวัตถุดิบนะคะ เราไม่ต้องตุนป้าซื้อวัตถุดิบวันต่อวันนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหานะคะ เราขายในราคานี้ก็ยังพอได้กำไรแต่ว่าหลังจากนี้น่าจะได้ขึ้นราคานะคะ เพราะว่าตอนนี้น้ำตาลนมข้นหวาน นมข้นจืดทุกอย่างขึ้นราคาหมดเลยนะคะ ทุกคน โอเคค่ะวันนี้เอาเมนูชาไทยถุงกระดาษมาฝากกันนะคะ แก้ว 22 ออนซ์มีคนเขาทำกันเยอะแล้วเนาะเพื่อนเพื่อนเนาะทุกช่องเลยหลายช่องแล้ว เมนูถุงกระดาษนี่เป็นเมนูที่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยากจะขายน้ำนะคะ Amazing นะคะเมนูถุงกระดาษ ต่างประเทศชาวต่างชาติเขามาเห็นเขาจะตื่นตาตื่นใจมากว่ามันมีอย่างนี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมแล้วก็ทุก ประเทศนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทุกๆกำลังใจที่มีให้กับป้าชากาแฟ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สวัสดีค่ะ
ได้